ในการอดทนอดกลั้นทำให้ลูกหลานของท่านได้พัฒนาตนเองด้วยกายวาจาและด้วยใจ
เอาหน้าเมนหน้าเมนลูกไหนนะ ที่ ดอกบัวใครหักมีไหมครับ ถ้าดอกบัวใครหักยกมือขึ้นครับเดี๋ยวเราหักมาให้เปลี่ยนหน่อย
กัน ด้วยความไม่ดีแต่จากกันเพื่อให้เราได้พัฒนาตัวเองหากเรามีโอกาสได้จำหน้าท่านได้นะเราก็ จะต้องรู้จักตอบแทนหาโอกาสตอบแทนพระคุณที่ท่านให้โอกาสในการเข้าบรรพชาในครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งในการที่ทำให้เรานั้นได้เป็นสามเณรนะครับก็ขอให้น้องนักสามเณรได้จดจำพระคุณของท่านเหล่านี้นะครับว่าตามพระอาจารย์นะครับปลูกฝังคุณธรรมนำชีวิต ได้ใกล้ชิดพระรัตนตรัย
ได้ใกล้ชิดพระรัตนตรัย
ได้ห่างไกลยาเสพติด
ได้ห่างไกลยาเสพติด
ได้ผูกมิตรและกตัญญูรู้คุณ
ได้ผูกมิตร
ได้เพิ่มพูนสติปัญญา
ความซาบซึ้งน้ำใจ
ตั้งแต่นี้ต่อไป
ตั้งแต่นี้ต่อไปกตัญญูรู้คุณต่อชาติ
จะ จะมุ่งมั่นมุ่งมาพระศาสนา
จะมุ่งมั่น ศาสนา
จะภักดีพระองค์กษัตรา จะทำความดีให้บิดามารดาได้ชื่นชม
จะทำความดีให้บิดามารดาได้ชื่นชม
จะเป็นศิษย์ที่ดีของครูอาจารย์จะห่างอบายมุขร้าย
ห่างยามุร้าย
ที่ทำใจให้ปลอดโปร่ง
ที่ทำใจให้ตรงตรง
ให้สมกับคำว่า
ให้สมกับคำว่า
เป็นศิษย์ที่ดี
เป็นสิ่งที่ดี
ศรีพิกุลเงิน
สิ่งคูณเงิน
สาธุ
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 ขอบคุณครับพร้อมกันหนึ่งสองสาม ยืนแขนออกไปช้าๆสาธุ นะสาธุคุณโยมก็อำนวยอวยพรให้ตั้งใจว่าตามพระอาจารย์นะลูกนะ มองที่คุณพ่อคุณแม่ของเรานะ ที่หนูได้ดื้อหนูได้ซนที่ผ่านมา ขอให้ท่านได้ให้อภัย ที่หนูเป็นเด็กที่ไม่ดี ที่ไม่เชื่อฟัง คอย ที่จะใช้เสียงตะคอกใส่ท่านบ้าง ไม่ยอมรับฟังว่าจากนี้ไปขอให้ท่านให้อภัยเรา จากนี้หนูจะตั้งใจพัฒนาฝึกฝนตนเองให้มากที่สุด ให้ดีที่สุด เท่าที่เด็กคนหนึ่งจะทำได้ หนูจะตอบแทนคุณพ่อคุณแม่ด้วยความดีครั้งนี้ ไม่ต้องเอาเงินเอาทองไปให้ท่าน แต่หนูจะตั้งใจอุทิศตนเองให้พัฒนาตัวเองที่ดีขึ้นนะ ตั้งใจด้วยการบรรพชาครั้งนี้สิบวันนี้ให้มีคุณค่า ส่งความดีให้กับท่าน ขอให้ท่านให้อภัย ขอให้ท่านให้อภัยในการล่วงเกินทุกสิ่งทุกอย่างว่าตามพระอาจารย์นะลูกนะ กายกรรมสาม กายกรรมสาม
กายกรรมสาม
วจีกรรมสี่
วจีกรรมสี่
มโนกรรมสาม กรรมใดก็ดี
ดัง
ที่ลูกทั้งหลาย ได้ประมาทพลาดพลั้ง ต่อคุณพ่อคุณแม่ ผู้มีพระคุณ ทั้งต่อหน้าก็ดี
ทั้งต่อหน้าก็ดี
ลับหลังก็ดี
ลับหลังก็ดี
ตั้งใจก็ดี
ตั้งใจก็ดี
มิได้ตั้งใจก็ดี
มิได้ตั้งใจก็ดี
ขอคุณพ่อคุณแม่
ขอคุณพ่อคุณแม่
ผู้มีพระคุณ
ผู้มีพระคุณ
โปรดอโหสิกรรม
โปรดอโหสิกรรม
ให้ลูกด้วยเทอญ
ให้ลูกด้วยเถิด
อ่าทั้งหมดกราบลงไปมอบดอกบัวให้คุณพ่อคุณแม่ไปบูชาที่บ้านนะอืมมอบดอกบัวให้ท่านส่งแล้วก็ขอให้ผู้ปกครองทั้งหมดหยิบผ้าไตรขึ้นมา น้อมลูกเณรลุกคุกเข่าขึ้น คุกเข่าขึ้น อ่ะเดี๋ยวเราจะกราบคุณพ่อคุณแม่พร้อมกันนะอัญชลี กราบคุณพ่อคุณแม่พร้อมกันนะครับ อืม อ่ะมอบดอกบัวให้คุณพ่อคุณแม่ไปบูชาที่บ้านดอกบัวดอกนี้เป็นหัวใจของหนูที่ตั้งสัจจะตั้งคำมั่นสัญญาว่าสิบวันนี้หนูจะตั้งใจประพฤติปฏิบัติตนเพื่อพัฒนาให้เป็นคนดีให้ได้พนมมือ กราบพร้อมกันกราบ ไม่ต้องเหนื่อยมือทำมือได้ขึ้น อ่ะทั้งหมดอ่ะยื่นมือขวาออกไปรับผ้าไตร อ่ะเชิญประเคนพระอาหารในบ้านนะครับ รับเงินเบียร์ไปเลย เงินเบียร์พระอาหารในบ้าน พ่อแม่ของเรานะคะเปรียบเสมือนพระอรหันต์ของเราที่อยู่ที่บ้านนะครับจากนี้ ขอให้คุณพ่อคุณแม่ตัดใจนะยังไม่ต้องมาเยี่ยมบ่อยๆนะ ยังไม่ต้องมาเยี่ยมบ่อยๆสามวันนี้อันตรายเขาเรียกสามวันอันตรายนะโยมนะเพราะฉะนั้นตอนนี้ครับขออนุญาตให้เวลาหนึ่งนาทีในการร่ำลาเจริญพรนะฮะใครอยากจะกอดคุณพ่อคุณแม่ครั้งสุดท้ายเชิญครับนะฮะครั้งสุดท้ายอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายครั้งนี้นะครับเชิญนะครับ อ่า อยากจะกอดอยากจะอะไรอาเชิญเลยใครยังไม่เคยกอดคุณย่าคุณตาคุณยายเชิญนะครับโอกาสนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะ อาเจริญพรนะครับ ไม่ได้มีบ่อยๆนะอวยพรนะ อ่ากอดแล้วห้ามเอาคืนนะครับนะฮะ จะร้องกลับบ้านไม่ได้นะครับนะตอนนี้ก็หนูจะมาฝึกตัวเอง ลูกผู้ชายครับทำไหนทำนั้นครับลูกผู้ชายนะฮะ ตอนนี้ทุกคนโตหมดแล้วนะโตหมดแล้วรู้แล้วว่าอะไรควรอะไรไม่ควรเพราะฉะนั้นหนูจะมาฝึกตัวเองนะหนูจะมีความอดทนนะขอให้พ่อแม่ไม่ต้องห่วงหนูต้องไม่ร้องไห้นะหนูนะ ครับหลังจากบรรพชาเสร็จลุกขึ้นได้เลยครับออกได้เลยตอนนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อ อ่านั่งสำเร็จอยู่กับที่นะฮะห้ามลุกออกไปกับพ่อแม่ไม่ได้นะหมดเวลาแล้วลูกหมดเวลาจ้า เจริญพรตอนนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเมตตาเดินทางมาถึง นะฮะณสถานที่บรรพชาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ